จะไปไสบัดนี้
บ่ได้ไปเลยบ่ไปบ่ได้เลย
เออมีแต่คอยทูดไปเนาะ
เออไปบ่ได้ มันก็แข่งเขาจนหบนี่
นะอันไปนั่นได้ฉัน
อืม
ไปไทยเบาได้ฉัน
แข่งเขาจนหบนี่ หมดแล้ว
อืมไทยเบา
พานไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
แข่งเขาจนหบนี่มึงก่อนนี่
โยอีหยังก็ว่ากินบ่ได้บ่ได้มัน
แม่นบางเทื่อก็
ก็โหบแล้ว
เจ้าคา
อืม
เมื่อยเนาะ
ร่ำหลายก็เมื่อยได้เลย
เออ
แบบเป็นนุ่มเป็นหยังได้สากินได้อยู่บ่
กินได้ยังไออันนั้น
คือแบบ
อืม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนกลับมาพบมาพอกับสาวบัวมื้อนี้ก็มาหาทางอ้ายไว้ยาเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็บ่ได้เข้ามาแต่โลนแหละเนาะ ก็มื้อก่อนสาวบัวเข้ามากับทางอ้ายเพิ่นย่างบ่ได้เนาะอ่ะมื้อนี้ก็เลยอ่ามีโอกาสอ่า เข้ามาหาทางอ้ายเพิ่นและเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งอ่าอาการของอ้ายเพิ่นนี้ ไข้แน่แล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าสาวบัวบ่ได้เข้ามาแต่โลน ไปเดี๋ยวจังใดก็เข้าไปหาทางอ้ายเพิ่นเนาะหรือ อ่า เข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าโอ้ลมกับทางอ้ายเพิ่นเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่อยู่สองคนกับแม่เนาะ โดย มาสุดก่อนกับทางอ้ายเพิ่นก็ย่างบ่ได้เนาะเป็นจังใดทางอ้ายเพิ่น อ่าย่างได้ถ้าบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มีโอกาสก็เลย แวะมาเยี่ยมมายามทางอ้ายเพิ่น
ขึ้นมาพี่ละ
อ่ะสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดี
โดยเป็นแนวใดเนาะ
เป็นไงเป็นไงเลยโอ้
น่ะ
อ่า
ตุกหนักปากมองเอา
อ่า
โดย
มึงเนี่ยน่ะอยู่ที่น่ะเจ็บไหม
อืม
หนักปากมองโอ้ย
นั่นเจ็บนี่อยู่ เจ้าความผิดน่ะ อยู่ชื่อๆได้
อ้าว นี่ไปเบิ่งไฟแง่งที่ไหน
อืม
เจ้าความผิด
บ่
เออนี่ไปเบิ่งไฟแง่ง
มึงนี่
คือทั้งอ้ายกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ท่านได้กิน
อืมตั้งแต่เช้าผู้บ่
อ๋อ
เออท่านได้กินยังจะกินอยู่ข้าวหุงนี่แหละ
อืมอืมอืม
บ่มีแนวกินเลย
โดย
ใส่บ่น้ำปลามื้อนี้
บ่เลย ให้ให้มันนั่นก่อนให้มันเช่าเจ็บไปก่อนยังไง
มันมันบ่น่าสิเกี่ยวกันนะอ้ายน้ำปลา
เออ
เป็นยังแขนนี่อ้าย
นี่
มัน คัดนี่แหละมันคัดย้อนบุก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 ย้อนย่างย่างย่างน่ะ
อืม โดย
มันเจ็บ
อืม
ย่างไล่แล้วบ่เดียวนี่
บ่ทันย่างนั้นน่ะเขาเขาเขาเกลียดยังบ่ได้น่ะ
โอ้ คืออัน ยังขอแข้งคืออันบวมบ่นะ
เออมันเป็นหยังจักชามุปิเอ้ยเอ้ยเฮาก็ยังบ่มีผู้เบิ่งผู้หยัง
แม่น เป็นสมาปิเอื้อยบัว
อืม
พ่อแม่ผู้เดียวนี่บ่มีผู้เบิ่งผู้แยง
โดย
เออ
อ่าเนาะ
แม่น
เรื่องเจ็บเป็นนี่
แม่น
อืม
บ่ถึกกับไผก็บ่ฮู้เนาะ
อืมบ่หันบ่แห้งนี่แหละเว้ย
แม่น โดยโดย
ทุกข์ยากข้าวกินก็บ่มี ทุกข์นะเขาแค่แรงแกงกันหมอนี่แล้ว
อืม
มีเขามีน้ำกินกินน้ำมู
หอนนี่เนาะหอนเอาแท้
ลูกหลานกะบัวตี้เขาอยู่เฮือนไปเฮือนมัน
เอาคนวะ
อืมอืม
ลูกหลานก็บ่รอบ่
หอนเอา
เออ
เยี่ยมยามบ่หรือจั่งใด
เฮือนไปเฮือนมัน
บ่ได้มาหาแต่ดนเลยยังเงินนั่นเนาะยังเงิน
บัด แล้วบัดทบทบไล่นี่
อืม
บัด
อืมยังลุกบ่ได้
บัดบัดเหยียดเหยียดบ่ไล่บัดทบทบไล่เหยียดเหยียดเหยียดบ่ไล่
โดย
อืม
เออ ทรมานทรมานไหล
แล้วยังไงเอายานวดนวดใส่ดันนวดทาเบิดพร้อมกันก็ได้
บ่พอไทยคอยใช้คอยใช้ไปหน่อย
คือแขนข้างนี้นี่สิเจ็บแฮงบ่ข้างนี้
เอานี่แหละเจ็บแหงกูว่าเขาบ่ายบ่ได้นะ
เออ
อืม
เอ็นเนาะ
อืม
โดย
เอ็นมือ บ่ายบ่ได้ เอาดูสองคนแม่ลูกนี่แหละ น้ำกินกับบ่มีน่ะหยังกับบ่มี เงินชาติด้านเป็นกับพ่อปานนี้แหละ
ไปเอาอยู่ใช้จะมากินน้ำนะ
สม อืมสมมาทุกข์เขายากได้เอ่ย
อืม
อืม
เอาผิดไปเขาพูดกัน
อยู่ไป เอออยู่ไปที่แหละ
อ๋อไม่ถามห่วงเลยค่าส่งลูกชายป่านนี้
เอายันเนาะ
อยู่ไปที่แล้วเฮาก็ไร
อายหมูแล้ว
ค่าส่ง
อายหมูแล้ว
อืมเฮาก็อยู่ไปที่แล้ว
อืมอืมอืม
เมื่อเราถูกมันเจ็บแล้วก็ยัง
ส่งแล้วมีแต่ตัวเดียวนี่บ่
ว้ามีอยู่มันทำบุญ
อืม
ถูก
อืม
มันนุ่ง
ใหม่ก็มีอยู่
อืม
ถ้าว่านุ่งตัวใดต้องนุ่งให้มันขาดได้บ่อ้าย
เออมันนุ่งนุ่งยากนุ่งยากแล้วเจ็บ
อืม
มันเจ็บมันนุ่งยาก
อืม อืม
มันหัดบ่
เออแต่
มักนุ่งแบบนี้
บัวเลยครับ
ตะกี้ที่ว่าจังนี่หล่อมอยู่ท่อนี่กระตัวเฮาจำ
มันยัง
อืม
กระตัวคนเฮาโหบน่ะจำดิ้งหน่อยนี่
เออบัดนี้ตุ้ยบ่ตัวนี้
โอ้
บ่ใครใครแน่
เออ
คุยคนแน่ตะกี้โอ้ย
ตอนได้อันที่ว่าคือดีไง
จำ ตอนตะบิดพุ่นแล้ว
อื
ตะบิดพุ่นแต่ล่มตะบิดพุ่น
ม อืมอืม
อืม
บ่หัวเมื่อที่หยังไม่ได้จริงแต่หัวนี่
อืม
ว่าได้นางฉีกกับบ่ได้จักได้ดุกกับบ่ได้
อันนี้ก็ถือว่าไข้แน่แล้วบ่นี่
เออใครแน่มันหักยังทอมัน
ยังยางบ่ได้อยู่
เออท่อแข้งเอ็น ท่อแข้งเอ็น
อืมต้องนวดยาแน่เนาะ
อืม
ใส่
ขันน้ำเนาะ
แม่นให้เพิ่นยานนั่นเด้เนาะเอ็นเนาะ เกี่ยวกับเอ็นเด้
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ห่วยบ่
เฮือนนะ
แม่น
บ่ได้หัวล็อกเฮือนนะ
อืม
อืม
เขาอยู่พระเขาอยู่
คำแม่กลางเว้นไล่น้ำนะกลางกลางเว้น
เอ้ากลางคืนเลยจ้ะ
อืม
แม่บ่ลงไปตรง
ลงจ้าคุณตกปีใหม่
อืม
ไพ่สีเนาะใหญ่
อ่า
ไม่มีนะบ่น้ำขี้ปุ่นนี่
พลังเขา
น้ำ
ล้างเฮือน
กับ
ขี้พุ่น
อยู่แม่น
ขี้ดินแน่มันขี้ดิน
อืม
อีกวันเท่าไรเดือนแน่
โอ้โห โดย
ถือว่าล้างสังหลังคานะตกเมื่อคืนนี่
แต่ว่าจิไปโต้มาก็น้ำแดงจริงๆแล้ว
อืมมันมันจะคายกันเนาะ
นั่งไว้กินนั่นเลย ไอ้
แม่น
บัดนี้บ่ได้ชอบว่าควันก้มพอดีมันสบาย
ยู ไอ้อู้แต่นั่นก็ยังมีจนได้กิน
สบาย
อ่าๆ
จะไปกินต้มบัดนี้
เอานะ
เออทางนะ
อืมพอดี
พอดีแหละมันกลุ่มๆมาดี
เออพอดีว่าไม่เท่า
แม่น
โอ้ยไปว่าอีก
อืม
มันนี่ยกอยู่
อืม
มันต้องแห้งมันถ่วมบ้านโคกอีก
เอ้า ลูกตัวมาเจ้ากับลูกชายหนีบ่ทันเนี่ยค่ะ
เออ เออนี่ก็ยาอยู่นี่ล่ะนั่งเพื่อนนี่ล่ะ
อืม
มันบ่ถ่วมมาพี่ดอก
อืม
อืม
แต่มันปีถ่วมก็จะดีมากกว่าเฮา
ไปใช้อันไปเอาน้ำอยู่ใช้จะมากินนะ
บ่ได้ไปเข้าไปบ่ได้เอ้ย
อืมอืม
เข้าไปบ่ได้เฮานั่น ทีละสองสองคนแม่ลูกก็บ่อยู่ดีมีแฮง
แต่ข้าวปีมันถ่วมเด้
ไปบ่ได้เลยสิบ่ได้กินน้ำบ่จ้ะ
สิได้นี่ เจ็บเป็นนี่
อืม
ได้กินอยู่กัน
กินเนี่ย
อืม
ขอน้ำมูลแล้ว
อ่า
ฝากเพิ่นบ่
น้ำ
อืม
น้ำไหลแล้วเนาะมาต้มกินบ่
อืม ฮะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นฝากน้ำเพิ่นไก่ไปเอามาให้บ่
มันจาง นั่นจาง
เออต้มกิน
จางตบแล้วก็จาง
อืมอืม
ถ้าสิใส่เกลือเป็นทาเนาะแม่ต้มใส่เกลือ
<laughs> เว้นน้ำแตงโมติ
อ่า
หลานนี่แล้วบ่เพิ่นชื่อมาให้ในเทือกระตุกเบิดอ่ะ
แม่ อ
อืม
เพิ่นืบ่ได้มาส่งตั้งแต่ละมื้อ
ม
ไหน
ร้านคนใดอะนะ
หลานคนพ่อบังอินนี่น่ะ
อืมอืม
ตาบัวนั่นแหละเพิ่นนั่นน่ะหันรับไปเพิ่นน่ะ
อืม
หลับหลับน่ะเพิ่นก็บ่อยากเรียก
เราเอาไผ่เสร็จสีเลี้ยงบ่นี่
ไผสิเลี้ยง
กับเพิ่นนั่นแหล้ว
เมื่อก็ตามสิแหละอยู่บ้านในเมืองสิแหละ
กับ
อืม
กับเพิ่นนั่นแหล้ว
รับรับบ่เรียกง่ายไหมย่านี่
เลี้ยงทั้งพวก
เลี้ยงเฮานี่แหล้วว่าเพิ่นแม่นแล้วเนาะบ่มีเนาะบ่มีคนเพิ่นบ่อยากเลี้ยงลูกเพิ่นบ่พอ
เลี้ยงบ่ชงนี่แหละเนาะ เออ
เลี้ยงอยู่
จะเลี้ยงบ่เลี้ยงแล้วหากบ่ไปสิแหล้วเพิ่
ที่ว่าไหมว่าบ่เลี้ยง
อืม
นว่าให้มาให้มาอยู่สิแหละไผหากบ่มาเว้า
อืม
มาเซ็นผู้บ้านก็เชง เพิ่นหากบ่มามันก็สิหามือเพิ่นก็บ่มาอีกตาย
ยากเนาะ
สิหามือเพิ่นก็มากัด
อืม
เลี้ยงคืองัวคือควายยัง
อืม
นี่ก็แต่มือเพิ่นแล้วมือเอา
ว่ายากเนาะ
อืม
บุญ ผูกแขน แต่ตึง
นี่ก็มอบให้มอบหน้าให้เลยเนาะ
อืม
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 อันว่าเพิ่นว่าหมู่เพิ่นมาแต่ ยันมาแต่ขี้เหล้าผมยันคนเห็น
อ่า
ยันคนเห็นแล้วเพิ่นเอาน้ำมาแล้วกับมาปรุงไว้พกประตูหัวข้างในให้น่ะกับปกไปเลย
เนาะ เป็นหยังคือว่ายังคนเห็น
ไปจักแล้วยันคนเขาเหล่าคนเขาแล้วเขายังไม่ทันได้เลิกเฮือนผมเฮือนบ่ตึง เฮือนแต่พูดแล้วเขามาถ้าพอดีนะ
ลูกหลานนะ
อือ
อืม
ข้าวจนเบิ้น้ำกระตุกนี่
อืม
การว่าแนวเจ็บเป็นก็ตายถิ่มซื่อๆเนาะ
กิน บ่
โทรศัพท์ติดต่อก็บ่มี
เจ้า เจ้า
บ่มีบ่มี
อืมเนี่ยซะ
อืมอืม หุงข้าวบ่อ้าย
หุงข้าวนะอย่าเพิ่นให้พี่น้อง
โอ้ยให้เพิ่น
อืม
ให้หุง
เห็นไหม
ว่าใช้น้ำปลาก็บ่บ่ใช่เพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นยังบ่เช้าโรคเพิ่นยัง
ให้เฮาแน่เพิ่นว่า
เอ่
บ่หายก็บ่กล้ากิน
อ
เออเพิ่นหันก่อน
เป็นยาพิษกระเพาะ
ปกติได้จ้ะปกติแบบว่าแต่ละมื้อกินข้าวกับหยังจ้ะ
หันก่อน
กับกบกบก็เปิดได้
กบนี่คือกับกบ
อืม
เจ็บอยู่เด้
กับกบก็บ่
แนวกินไร่และปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาวกบ
อืมแจ่วบ่แจ่วเอากบ
โอ้ยสิเจียวได้เพิ่น
ปิ้ง
ปิ้ง
คลำหันคลำนี่
ต้องปิ้งเนาะ
แก้วอยู่บัดมันป่นก็ป่นอยู่ไหน
อื
ต้มให้มันมันป่นแล้วกินแล้วก็อันนั้น
ม
กินได้โยเรื่องหน่อย
นี่เฮาบ่ป่น
ปลาแดกก็ใส่อยู่ว่าป่นน่ะ
อ๋อแห้งไก่แล้วนั่น
บ่ บ่ได้มีไก่เป็นนัวบ่ได้
เอาใส่แต่ยังซะ คนแห้งนี้
ใช่แต่เป็นนัวกับเกลือ
แม่น
กับบักพริกบ่อยากให้กินมัน
เออ
กินบ่ได้เนาะ
ฮ้อนท้อง
เอ้า
บ่ได้
ปลาแดก
มันกินจนว่าฮ้อนท้องเนาะ
แล้ว
ย่านมันฮ้อนท้องแล้วไม่ใช่หลายแล้วไม่กิน
เป็นกระเพาะบ่
อื
อืม
โยบ่กระเพาะก็ยังมันกระเพาะขึ้นแน่เนาะมันยากจะ
ม
อ้าว
กิน
<laughs> พอกระเพาะก็กินบักพริกก็ยังกระเพาะขึ้นเนาะ
อืมเอ้ยมันฮ้อนเจ้าบ่ได้กินหยังเนาะมันเขาเขามันก็ได้
เป็นจังไดเอายานวดทาน่ะเอาฮ้อนอยู่บ่
บ่ได้ฮ้อนหรอก
เย็นบ่
หรือว่าจังได
บ่ได้นั่นหรอกบ่ได้เย็น
เอาไทยบ่
ฮะ
หากระทาเนาะ
ไทยบ่ลูกบ่
มีแต่เวลานอนก็ให้แม่ได้บีบเพลงบีบขาเทื่อมันเซาปวดเซาเมื่อย
อืม
จะคือลูกไล่เนาะ
แม่นจั่งคือย่างมางองมาแงงได้
ขั้นเอ็นขั้นอย่างเนาะในไปน้ำเนาะ
เออสั่นแหละ
อืม ฉันก็ใส่อัน
ตายเขาเป็นเรื่องจะให้เช่าบ่ได้เช่าได
อืม
แม่นหั้นแหล้ว
ตั้งแต่ห่อวุ้นนอกเขารับบินเฮาล่มนั่น
ตรงนี้เพิ่นเห็น
เออ
เขาเป็น
บุญพ่อเขาอีกที
เออ
เรียกแล้วบอกว่ามันจ่อมาจ่อมาน่ะ
โอ้ตั้งแต่เดือนเก้าเดือนสิบเนาะ
เออจ่อมาจ่อมาน่ะ
บุญของเขาแล้วบัดเดือนชามแล้วบัดนี่เดือนหน้านี่ออกมานี่
บุญก็
พอเขาเช่าอยู่จังอีก
อืม
อืม
คือตอนเป็นนี่ห่อข้าวประดับดินบ่คือว่าบุญเดือนสาม
แต่ห่อเขาเนาะ แต่ห่อเขารับดิน
พอเขารับบินเดือนน้ำหน้านั่น
เออบัดนี้ก็ใกล้สิฮอด
อืม
บุญของเขา
เออฮอดแล้วจะฮอดแล้ว
อืม
หอดบุญของเขาแล้วบัด
มื้อนี้หากับวันที่ วันที่สี่บ่มื้อนี้
เป็นหอดบุญของเขาแล้ว
อีกสิบมื้อเอ้ย
จะคำเนี่ยเนาะ ในนี้นี่คุณบอกเลยพอ
มื้อนี้สิบค่ำมื้อนี้
อืมที่คำเนี่ยพอว่าเออ
วันที่สิบสอง บุญของเขานะ
วันทิพย์เด้มัน ที่เวทจบพอบอกบอกให้ไปนั่นไปใช้ฉลากเบิด
อืมอืม
เอ้า
นะพอว่า
มายังบัดนี้
อืม
อืมประกาศเป็นพอ
จะไปไสบัดนี้
บ่ได้ไปเลยไปบ่ได้เลย
เออมีแต่คอยทูดไปเนาะ
เออไปบ่ได้
นะอันไปนั่นได้ฉัน
มันก็แข่งเขาจนหบนี่
อืม
ไปไทยเบาได้ฉัน
แข่งเขาจนหบนี่ วันแล้ว
อืมไทยเบา
ผ่านไปแล้วเนาะ
อืม
อืม
แข่งเขาจนหบนี่มึงกว่านี่
โยอีหยังก็ว่ากินบ่ได้บ่ได้มัน
แม่นบางเทื่อก็
ก็โหบแล้ว
เจ้าคา
อืม
เมื่อยเนาะ
ร่ำหลายก็เมื่อยได้เลย
เออ
แบบเป็นนุ่มเป็นหยังได้สากินได้อยู่บ่ แบบ
กินได้ยังไออันนั้น
คือแบบสมมุติว่าเจ้าอยู่ตอนนี้ปกติเนาะพอกินลงไปได้ไอรถบ่หรือว่าจังใด
อืม
เฮิงบ่ละไอ
โอ้ยเป็นอย่างอื่นเด้อบ่แม่นมันไอกินน้ำนมได้บางเทื่อก็ไอหวัด
ไออยู่ไรแต่มันไม่ได้กินกันยังไออยู่สิ
บ่แบบว่าไอหวัดไอหยังธรรมดานะ
นี่เรียกว่าพระ
เออ
มันบ่เกี่ยวกับนม
พญานี่แหละเนาะ
อืม
นี่ว่าพ
เจ้าบัดนี้เจ้าอย่าเว้าว่ากินนมแล้วไอเด้อบัดนี้เด้อ
พญานี่แหละมันพาขึ้นอยู่
อืม
ของเทื่อ YouTube มาถ่ายเจ้าก็
ยำขี้เฉียดแว่ว่ะมันยำขี้เฉียดเพราะมัน
สิได้เอามาฝากอันนี้บัดกินหยังก็ไอกินนมก็ไอบางเทื่อก็ไอไอธรรมชาติ
อืม อืม
มันบ่
อืม
ไอ
เกี่ยวกับนมดอก
ยังไอเนี่ย
อืม
เนาะแม่ขนาด
แต่มันบุกินกินยังไออยู่ที่เรียกว่าพญานี่ขึ้นบอก
ห่านบัดแม่เพิ่นเว้า
มันไออยู่เลยแล้วบัดไอ
แม่มันบ่เกี่ยวกับนมนะ
อืม แล้วบุกินเดี๋ยวเรากินมึงเนี่ยตะกี้
คันกินนมแล้วเจ้าก็สิหันแห้งขึ้นมื้อ
กินตะกี้
อืม
นี้กินแต่น้ำ
ไม่ได้กินแต่มันบุกินกินแล้วไกยังไอเลยยังไอเรื่อยเลย
กินแต่หุงข้าวกับเกลือ
เอาพังเลย
เออ
ถ้านั้นกินเดี๋ยวยังไอเรื่อยหน่อยก็ตกก็ตกก็ตกมันก็ตกก็ตก
อืม
สร้างขึ้นเนาะสาบัว
อืม
นมคือว่าบ่ได้หวานแห้งเนาะ
อืมไม่ได้หวานแห้งหายจาก มันบุถึงแต่ว่าเขาบอกเคยกิน
อืม
บ่เจ้าคลำหลายเกินเพราะถึกนมน่ะมันตื้นซั่นกะ
อ่า
เออ
แล้ว
ท้องใส่ตื้นแน่
เออขลำกันฮะบุขลำยังเต๊กเลย
เออ
เอ
ขลำบุขลำยังเต๊ก
อ
อืมอืม
บ่ยังตลอดปุ๊ด
เหยียดมาพี่กว่าเหยียดพี่กว่า
จนยังแต่หู จนยังแต่หัวยังแต่ยังแต่ติงได้แต่
แห้งแต่เกยบัว
อืม
หัว ติงได้แต่หัวแต่บิดนั่น
อ่า
อืมอืม
อืมฟังก่อน
ติงได้แต่หัว
คุณมาจากฟัง
อืม
โอ้ย
ฟัง
ย่อย่อขึ้นย่อขึ้นล่มเพิ่มย่อขึ้นล่มเพิ่ม
บ่มีแฮงเนาะ
เออมันนั่งบ่ได้ที่ดีได้ นั่งบ่ได้นอนบ่ได้หยังบ่ได้ บัดนอนนอนข้างเดียวนี่ นอนแต่ข้างเดียวนี่แหละ
เอาผ้าว่าปูคือเอาเสื้อนี่
อืม แขนนี่ได้ซะอันนั้นเจ็บแต่ลนนะบ่แขนนี่
โอ้ยเชื่อยังติด
ว่าก็เจ็บว่านนี่
เชื่อยังนอนบ่ได้
อ่า
เอา
ยังตื่น
เป็นหยังตัวนอนเสื้อบ่ได้
บ่ได้บ่ได้จะไร
เป็นหยังอะนะ
ๆนอนเต็งบ่
ไปเชื่อก็ไม่ได้นอนเชื่อ
บ่ได้บ่ได้จริงเนาะเขาเลยออกเขาเลยออก
แต่ดีๆก็ว่ามันมันเช้าแล้วมันนอนแล้วพิษโดด
นี่ ได้ออกแล้วก็เจ็บ
เออ
อ่ะมันมันมันเกี่ยวกันได้ไหมเถอะ
อืม
จากต้องไปเกี่ยวนี่แหละ
คันนอนเสื้อนี่มีอาการแบบใดนะ
มันเจ็บ มันเจ็บมันคัด
แล้วเพิ่นให้นอนเลย
ครับ
นอนเลยบ่อันนี้บ่เว้าละ
อืม
มันทายาได้บีบนวด
อันนี้ก็สินอนว่ะนอนไปแป้นหันเว้าจังง่ายมา
อืม คันบ่มันเจ็บเนาะ
แม่นคอยนวดคอยนั่นไปแข้ง
แล้วก็เว้าว่าได้ให้เจ้า
อยู่สอง
บ่นอนผ้าห่มก็บ่นอนนอนผ้าห่มก็บ่นอน
ขากะ
อยู่สองคนเสียงหายกัน
ปูเตชาติ
เออ
ปูเตชาติหันว่าอาจารย์ก็ปูหันก็แป้นในยาโลดว่ะ
เนาะ
มันบ่จักสองคนมันเมื่อยมาล่ะ
เอาไว้เพิ่นญาติว่ะแล้วก็พิษเด็กก็พิษว่ะ
อืม
เฮาบ่ให้แล้วเฮาเท่าแล้วอย่าให้
อืมเถานี่หายเป็นใช่ไหมเถาไอ้บ่
แล้วพิษ เขาพิษที่ฉัน
อืม
ป่านนี้เจ้าก็บ่
ไม่ได้ให้แล้วเราว่าไปใช่ไหม
อืม
บ่ต้องให้เราคลั่มกันอยากหายเราให้เรากินโลดเราอยากหยังกะ
อืม
แล้วบ่กิน
จังบ่
บ่กินเฮาจักบ่กินเฮาบ่
ไงกินได้เนี่ยมันพิษคือมันโง่สิสิล่ะอยากกินมันโง่ กินอะไรก็ใช้ยากินมันแตงแล้วมันลุ่นลายแล้วมันเช้าเช้าก็ได้กินมันแตง
เอ้า ไม่เฒ่า มันยังเพิ่นก็ใส่ยาบ่ทันแล้วเนาะ
ใช้ยาเบิดคือคือคือมือนี่เออ
คันบ่ใส่ยาบัดมีบ่งแมงกินเบิด
คือมือนี่เนี่ยใช้เบิดเขาก็ใช้ไปยังก็ใช้เบิดถ้าบ่กินก็บ่ได้กินดี
อืม บ่กินก็
เออ
ต้องไปไปจักจั่น
เออเรื่องความ
อืม
<laughs> เอาหมูนี่กินได้แม่นบ่
อืม
บ่ได้บ่ได้
เอ้า
มันอยากอยู่เจ้ากินเนี่ย
มันแดงมันแดง
เอ้า
อืม
เอากินสีแดงก็กินบ่ได้บ่ กินสีหยังสั่นมันจังสิบ่ผิดโลก
<laughs>
อืม
จังบันนั่นแหละเอามาชิ
มักแตงมักแตง
หมักแตง
อันรถนี่เลยพวก
อืม
หมักมูน่ะมันแรงชาวอันนั้นเลย
ละลายเลยรถไม่ใช่สบาย
อืมมันแรงบ่สะบัว
แม่น
พิษที่ว่าแดงบ่
อืม
อืม
แต่ว่าบ่แม่นหวานๆมันหยังบ่
ได้มักแต่กาว่าโอ้ยพ่อจะกินรุ่นไหนเล่นเล่นเล่นตัวบ่ชื่อก็ให้กินหรอกมัน
อืม
มันบ่น่าสิพิษนะอ้ายคันพิษสีแดงนี่
มันกินมันเป็นตำกับเขาอยู่
อืม
มันไม่ได้กินนี่หรอกหรอก
คันว่าย้านพิษไอจักแลคันพิษแดงอื้อมันเกี่ยวกันหยัง
ต
เออแม่น
น้อ
ำกินกับเขาอยู่มันตำเอา
นะเออ แม่นนะ
อันที่ว่าพิษนี่อ้ายคลำเองบ่หรือว่าหมอบอก
มันให้มันใช้บักพริกอย่ามันห่อนท้องเจ้าบ่ได้
หืม
คลำเองบ่
กินใหญ่ที่ใช่ไร
รับเองนะเจ็บตัวเอง
เอ้า
อืม
อยู่ว่านะฉัน
ที่ใช่ไรวะ
บ่หมอบ่บอกให้คลำน่ะ
ที่ใช่ไรวะ
หมอนะตะกี้บัดนี้คลำเองบัดนี้
อืม
อืม
ยันพิษเจ็บตัวเองสิแล้วนี่
โน่
ตีนยังบ่ได้นี่
แต่หนูเคยกินบอกขึ้นไปขึ้นมาแล้วผมจะบอกให้ฟัง
จะเป็นหยังบัดนี้เฒ่าเอ้ย
ว่าอือเอ้า พ่อกินยาไม่ไรเนี่ยกินได้หรอก มันยาแล้วเอามาทาแล้วก็เจ็บนิดเลย
เอ้าสร้างว่าแท้
เอามาใช้แล้วก็เจ็บแล้วก็ยาเพิ่นก็จักเพิ่นได้โตรักไปเลย โตไปชุบชุบน้ำ ชุบน้ำมาเพิ่นก็ไปไปเฮ็ด พดลกพี่คือบ่พดลกไปใช้แข้งลูกขาปวดมาก คิดถึงหนังนี่บ่ คิดเดี๋ยวเจ็บ อันนั้นน่ะตัวเห็ดบ่
อืม
เห็ดน้ำมันปลาหึงเดี๋ยวนอกกินยาแล้วมันตื่นใช่ตัวใหม่อีกอะ ใช่ตัวเก่าอีกมันบอกตื่นตื่น ไปเอาเครือ ขอเอาว่าให้นั่น
เลือดอ่อน
เครือเอ็นอ่อนน่ะมาโฮม ไม่ได้โฮมเลยต้มลงจนว่าเย็นข้างในนี่เราสิว่าให้ฟัง
บ่ถึก
เย็นข้างในน่ะเอาโพบัดนี้ว่า โพแล้วพอเจ็บ ตื่นขึ้นตายเลยจ้ะ ตายพญานี่กับพญานี่
บ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกว่ะ
บ่ถือบ่ถือแบบแม่ชมมาให้วันนี้
มีแต่แนวบ่ถึกเนาะ
อืม
เฮ็ดจังได๋จ้ะนี่
แต่แม่โทรมาให้แต่พูดแบบว่านั่นแหละมัน
เนาะ ตาบัว
อืม
อ่ะ
ตื่นแล้วตัวยาแล้วยาช้า
จักเฮ็ดจังใดเนาะมีแต่แนวบ่ถูก
อืม
เออแน่บ่ถึกจังว่ะ
เนี่ยบ่ถือไปตื่นขึ้นจัง
มีแต่แนวบ่ถูกมีแต่แนวคลำเนาะ
ไก่นี่ก็เขียดน้อยเนาะเขากินอยู่เขียดน้อย
ๆแม่
กินได้แต่หมักแตงกับหมักเกี้ยง
อื
กินได้
ม
จักแล้วเขากินไปเนาะจะมันพิษอะไรเราทีนี้
มักเที่ยงนี่บ่ได้ติสีส้มเนาะ
อืม
ยันว่าติสีส้ม
เกี้ยงกินกับข้าวแค่ไหน
น้ำมันชม
อ่า
กินกับข้าวบ่เตียงนะ
มันหวานน่ะกินบ่ได้
อืมมันกับข้าวหมักแตงเฮาตำกินเฮา
แกงนี่มันไม่ได้กินนี่หรอกไม่ใช่หรอกไม่จะตำ
อืม
อืม
โอ้มันให้ไปจ้ะ
ตำใส่อันใส่หยังแน่ตำคือตำหมักแตง
ใส่แต่เป็นนัว
ตำผู้เดียวหรอ
เป็นนัว
อืมเป็นนัว
ใส่แต่เป็นนัวกับ
ใส่เป็นนัว
เกลือเนาะ
เกลือแล้ว
เลยยากก็คือ
อ่า
ส้มก็บ่ใส่
บ่ได้เนี่ย
ก็มาพริก
เออของเฮาใส่เฮาขลำดิ
อ้า
อ่าอ่า
แต่พิษพิษเฮาบัดนี้
ที่ใช้ลายแล้วคนว่าที่ใช้ลายมาพริกนี่
อ่า
บ่ได้คิดผู้อื่นได้เนาะ
น้อย อืม
อืม
โอ้เจ้ากินกับพิษเจ้าเลยเนาะ
เออเจ็บก็เจ็บเฮานี่แหล้ว
โอ้มันห้อน
แม่น
มันห้อนได้วะ
อืม เจ็บก็เจ็บเฮา
พริก
คือใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเนาะเออ
มันบอกทำไม
อืม
พริกก็บ่ใส่ว่าซั่น
สมเป็นยังไงได้สมกับปลาเด็กเนาะ
เออเห็นไก่แล้วนั่น
ให้อยู่พอบอกนี่ใช่ว่าเพิ่นบักขามบัดต้มกบ
ยำมันชื่นสมนั่น
โอ้แล้วก็จะมาเทศ
บ่ได้มาหาทางอ้ายเพิ่นนี่แต่ลุนเลยคิด
ใช่ในนึง
อากาศกินแล้วคักขนาดเนาะ
ว่าย่างไร่ได้ได้นี่
อืมบ่เฮ้ย
ยังเนาะ
ยังแล้วมันเข่งอยู่แล้วนี่มันเข่งนี่
แสดงว่าอ้ายนี่ฮักฮักชีวิตเจ้าของขนาดเนาะกินหยังก็ย่านพิษเจนคลำเนาะ
อืม
อืม
เออบัดเหยียดเหยียบไล่สิได้นี่ บัดทบบัดทบไล่นี่ทบสำบายนี่ทบหันหันซ้ำนี่
อืม อืม สร้างเป็น
หัน
ลูกอันนี้ก็ลูกอันหนึ่งเนาะ
อืม
บัดบัดเหยียดเหยียดบ่ได้
เนี่ยมันนวดเนี่ยเวลาลุกมานั่งนี่ก็นวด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 
อืม
นวดบ่
แม่น
สะบัวบ่อยากเวียกมึงว่าสะบัวนวดเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่า บ่ว่าบอกทางอ้ายเพิ่นนะทางอ้ายเพิ่นก็คอยบีบนวดเอาเองนั่นแหละเนาะ
เอออย่างว่านะ
นวดเองได้ไรอยู่ดอก
อืม
แม่นนวดเอาเองแล้วก็พักผ่อนจักเทื่อแบบว่าเอ็น
นวดทานลูกขั้น นวด
อืม
นะเป็นน้ำเกี่ยวกับเอ็นของอ้ายเพิ่นนะ
อืม
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะเห็นบ่แขนก็แบบ
นวดเอาเองนะ
นี่ยัง
อืม
หากระเจ็บมื้อวานนี่เนาะ
กินฟังกินไม่ยังกินไม่ยัง
แม่เหยียบทั้งฉัน
โอ้ย
ยาลูกกับแม่
ยาเพิ่นดอกยาเพิ่นดอก
<laughs>
ขออนุญาตเอาพี่น้องเนาะตามภาษาแม่ลูกเพิ่น
โอ้ยนะ
อืม
ไม่ลูกเพิ่นก็อยู่สองคนแน่ก็มี
อืม
ปากเสียงกันแน่เล็กน้อยเนาะ
ฉันนี่ก็ว่าเพิ่นบอกไปพ่อก็ต้องบ่ไปดอก
อืมบ่ไปก็บ่เป็นหยังเจ้าก็เฒ่าเลย
อยู่พี่ เออผู้เดียวดอกแต่ว่าอยู่เด้อว่ะ
อืม
เพิ่นบ่ว่าหยังดอก
เออนี่คันอยู่ดีมีแห้งได้สิไปโหเพิ่นว่ะ
อืมไผสิว่าหยังเนาะเฮาอยากเฮาค่ะ
เออ
อืม
โอ้ใจอยากหัวเนาะดังลิ้นเนาะอันนี้เว้าบ่ยากเพิ่นนี่
แล้วก็บ่ว่าหรอกแล้วมาบอกให้จักจือ เออ
เออ
เออไปขึ้น
บัดเหยียดบัดเหยียดบ่ได้ก็มันสิย่างบ่ได้มันเข่งแอวพี่นะเข่งแอว
อืมอืมอืม
มื้อนั้นนะ เพิ่นให้ขึ้นเอาอ่ะขึ้นมึงดูยืนมึงดูกับผาเพิ่นว่า
มันเหยียดเหยียดบ่ได้ของมันเอ็นเด่นเนาะ
ขึ้นมา
มันตามเด่น
แม่น
มัน
คัน
เกี่ยวกับเอ็น
เมื่อมาวานนี่ก็บัญชีให้เราเบิ่งโอ
เออคันเหยียดไล่เหยียดชื่อย่างไร
อ่า
้ยเพิ่นว่าเฮาเจ็บมืออีกแล้วเพิ่นว่ามาเอาเป็นหยังจักเป็นหยังแล้วมันเจ็บเดี๋ยวน่ะบายก็บ่ได้เอาเอาไปเฮ็ดได้ฉันเนาะ จังเฮ็ดได้แล้ว มาบอก <laughs> วานนี่
ก็ได้งวกคุณงวกพี่ได้ยังบัดนี้
ไปห่อก็เออไปห่อก็
อืม
อยากให้แม่นวดให้บ่
ต้ม ยังไง
บ่อืม
ค้อนน้ำตัวเดียวมัน
สิได้เมื่อป้าได้บัดนี้
เออขอบใจเอ้ยเอ้ยอยู่ดี
อ่า
อืมบ่เป็นหยัง
มีแห้ง
เช้าสา
น้อง
ให้เบิ่งให้แพงให้เบิ่งว่าน่ะ
ๆให้เศร้าไวๆเนาะ
อ่า
นี่แหละคอยนั่งแบบนี้ก็เอายาแน่นวดนวดแล้วก็พักผ่อน
เออ
เออบีบน้ำมันแหน่มันจังยืด
จะเทื่อแบบ เนาะเกี่ยวกับอันแบบ
อีกบัวบ่ใช่หยังได้เนาะ
เอ็น
อืมดีกว่าบ่ได้
ครับ
เอ็นจังเอ็นหยัง
ใช้หยังชื่อเนาะ
ไปซึมซับเข้าไปในคุณ
อืม
แม่มันก็คอยซึมเข้าไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ
มีเหือมีแห้งขึ้นมาเนาะ
อืม
อืม ให้ดีให้เช้าไวๆเนาะ
อ่าเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อเจ้าไว้สาสบายดี
เออ เออ เออสบายด
สบายดีเด้
สีบายดีเด้ออ้ายเด้
เดี๋ยวนะเพิ่นเอามะม่วงมาให้กิน
อ
อืม
สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เจ้า
เมื่อก่อนไม่เท่า
เออเมื่อหาบอลใหม่ให้โชคให้มานเมียให้จำบ่ลุกไม่จมได้
โดย อืม หมักหมูก็กินบ่ได้เนาะ
อ่า เพิ่นอวยพรให้นะ
สาธุบ่อยลูกบ่อยจมพุ่นน่ะจ้ะบัว
อืม เฮ็ดหยังก็บ่ลุกไปจมเฮ็ดหยังก็แห้งให้มีเมื่อหน้าเด้อเอ้ยเด้อ
สาธุ
โดยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมมายามทางอ้ายเพิ่นเนาะ ก็ทางอ้ายเพิ่นก็ตอนนี้ก็ถือว่าอ่า ยังย่างบ่ไหลคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าแขนของอ้ายเพิ่นก็ยังเจ็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ข้าวน้ำจำปาก็ถือว่ายังขาดเคินเนาะตอนนี้ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทางอ้ายเพิ่นเนาะ อ่าอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับทางอ้ายเพิ่นเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าแหละเนาะ อยู่กันสองคนพ่อแม่พี่น้องเลยก็ลำบากแน่ เรื่องน้ำเรื่องใน อ่า จังไรก็เป็นกำลังใจให้ทางอ้ายเพิ่น สู้ๆเนาะขอให้เช้าไวๆ จากอ่า โลกนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี